เธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมา
ได้แต่เก็บเอาเรื่องราวมาใส่ไว้ในอกก็เป็นได้แค่คนชั่วคราวโดนเก็บแล้วเอาไปหมกฉันถูกเธอขังถูกจองจำสะกดไว้ในคำให้เป็นประโยคที่จดจำกับคำว่าตัวอิจฉา
เป็นได้แค่ตัวสำรองยามทั้งสองมาปะกันมองฉันเป็นตัวอะไรที่ให้หัวใจและความหวังมาตลอดโอ้มาตลอดมา เป็นเพียงของเล่นเมื่อยามที่เธอนั้นอยากจะบอกเอาใจมาเล่นจนกลายเป็นเห็นว่าไม่สำคัญมันจุกมันเจ็บอยู่ข้างในที่มันเดือดกว่าหัวใจคนที่มันใช่ต้องไม่กลายเป็นตัวอิจฉา เข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมาบักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมาบักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมาบักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมา
ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนมันถึงจะหมดไอ้คำว่ารักไอ้คำคิดถึงที่เธอได้พูดปดมันแสบมันแผลที่อยู่ข้างในที่ขึ้นจนสดๆมันถูกขยี้ขยำและบดว่าเธอมาปลดมันสะกดให้ฉันที
บักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมาบักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมาบักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมาบักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมา เข็มแบกตัวอิจฉา บักเข็มแบกตัวอิจฉาไม่อาจได้ใจเธอมาได้มองแต่ไกลแต่ไม่อาจได้ใจเธอมาบักเข็ม